สวัสดีค่ะ Kookie Warin นะคะ กับอยากรีวิวบ้างนะ วันนี้ Kookie Warin เพิ่งไปถอยตัวนี้มาใหม่นี่ของ OTTO นะคะ เป็นเครื่องทำกาแฟนะคะ อันเล็กน่ารักจุ๋มจิ๋มนะ ก็เหมาะสำหรับ 1-2 แก้วต่อครั้งนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนกินแบบคนเดียวหรือ2คนอะไรอย่างเงี้ย อย่างพี่สาวเราไม่กินใช่ไหม เราก็ซื้อถอยเครื่องเล็กๆมา ซื้อเครื่องเล็กๆมา เพราะว่าเราก็จะได้ทำกาแฟ นี่เห็นไหม ไปสั่งซื้อกาแฟมาด้วย นี่เป็นกาแฟดอยคำนะ เอ้ย ไม่ใช่ขอโทษ เป็นกับเทค2 เป็นกาแฟดอยช้างนะคะ อันนี้เป็นแบบเข้มกลางนะคะ เดี๋ยวบอกกันว่ารสชาติเป็นยังไง เราก็จะลองแบบรีวิวกาแฟไปด้วย แล้วก็ทำกาแฟไปด้วยนะคะ อันนี้อย่างที่บอกก็คือไซส์มันเล็กๆนะเข้ามาดูกันใกล้ๆเลยแล้วกันนะคะ ของ OTTO นะ มาเริ่มจากเครื่อง แก้วก่อน ดึงมา จริงๆแล้วมันดึงง่ายนะ เมื่อกี้เราลองแล้ว แต่ว่าด้วยความที่เราใช้มือซ้ายมันก็เลยไม่ค่อยถนัดนะคะ ตัวนี้วัสดุเป็นแก้วนะคะ ก็ถือว่าทนทานทีเดียวนะ นี่ อันนี้นะคะ 1 แล้วก็มาเปิดตรงนี้ให้ดูกัน โอเค อันนี้เป็นที่ใส่นะคะ ยังไม่ได้ลองชงจริง เดี๋ยวจะลองชงจริงให้ดูเลย เป็นที่ใส่ที่กรองก็ดึงออกมา แล้วก็ล้างได้ทิ้งเศษกาแฟได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ใส่น้ำนะ มันก็จะมีทั้งหมด6เนี่ย แม็กซ์สุดคือขีด6นะคะ นี่นะคะ ความลึกของเขา ตัววัสดุตรงนี้ก็คือจะเป็นพลาสติกอะเนาะ ก็เราก็ต้องยอมรับแหละว่าด้วยเครื่องไซส์ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ ด้วยราคาด้วยวัสดุแบบนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้แบบแข็งแรงหรือว่าสวยหรูเหมือนเครื่องที่แบบอิเล็กโทรลักซ์หรือเครื่องแบบไฮโซไฮโซมาก แต่ถือว่าแบบใช้ไปก่อนก็ได้ คือใช้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ชงทั้งวัน ไม่ได้เสียบทั้งวันก็ถือว่าใช้งานได้นะ ตอบโจทย์กับ คนกินวันละแก้ว2แก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวขยับให้ดู ขยับสายให้ดู สำหรับเราเราว่าสายมันจะแอบสั้นนิดนึงนะเนี่ย แค่นี้เอง เราก็เลยจะต้องใช้ปลั๊กสามตานะคะ แต่จริงๆแล้วก็เดี๋ยวจะหาที่วางเขาใหม่ เพราะว่า สายมันสั้นแล้วเราก็ไม่ได้อยากใช้ ถ้าเป็นเครื่องแบบนี้ค่ะ เราไม่ได้อยากใช้ปลั๊กสามตา เราก็อยากจะเสียบที่ผนังเขาเลย เดี๋ยวเอาเข้าให้นะ ใช้มือขวาดีกว่าถนัดนิดนึง อันนี้นะคะ เห็นไหมมันก็จะง่าย พอเจอสิ่งที่เราถนัดมันก็จะง่ายขึ้น ปึ๊บ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเขาจะต้มเร็วไหม ไฟเข้าเป็นยังไงบ้างนะคะ เช้าๆตื่นเช้ามาแล้วก็เสียบก่อนอาบน้ำอาบน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกมาดื่มกาแฟได้สวยๆเก๋ๆและอย่างนะเราลองคำนวณแล้วก็คือมันจะ save ค่ากาแฟเราไปได้เยอะทีเดียวทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสั่งผงกาแฟมาจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราชอบรสเข้มรสอ่อนยังไงอันนี้เราก็ลองครั้งแรกนะกาแฟดอยช้างเนี่ยแต่ว่าเหมือนเคยไปกินที่อื่นมาแล้วมันอร่อยดีมันก็เข้มดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวจะลองอีกทีนึงถ้าอันนี้ work แล้วก็ไปต่อหรือเราก็สั่งของยี่ห้ออื่นมาลองได้ต่ออีกก็ได้เรามาลองดูกันนะคะว่า 400 ml มันจะได้กี่ขีดนะ ก็ขึ้นมาโอ้โอเคอ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นเราเข้าใจแล้วแสดงว่า ขีดหนึ่งต่อ100 ml นะคะดังนั้นก็ถ้า6ขีดก็ประมาณ600 ml ถ้างั้นเดี๋ยวเราขอใส่ให้เต็ม600 ml เลยละกันจะได้ดูว่าได้กาแฟประมาณกี่แก้วนะน่าจะ2แก้ว ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็ใส่กาแฟไปอันนี้น้ำก็คือ6ขีดหรือว่าเมื่อกี้เราตวงแล้วก็คือ600 ml เนาะ เราก็ ใส่ไป อันนี้แอบไปอ่านมาเขาบอกว่า ถ้ากาแฟ1แก้วให้ใส่2ประมาณ2ช้อน กาแฟ2อันนี้ assume เองนะเดาเองว่ากาแฟน่าจะประมาณ2แก้วก็ใส่ลงไป4ช้อน เฮ้ยเข้มไปปะเนี่ย หลังจากใส่กาแฟไป4ช้อนเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มา ปิดนะจ๊ะง่ายนิดเดียวเห็นไหมปิดสนิทง่ายนะจ๊ะแล้วก็มาเปิดนี่สวิตช์อยู่ข้างๆแค่นี้เอง เอ๋ย เรียบร้อยเรามาดูกันว่าเขาใช้เวลานานไหมในการต้มนะคะ มาจับตาดูกัน มาแล้ว แป๊บเดียวเอง แต่ว่า อันนี้แอบ เตือนนิดนึงว่านะคะเห็นตรงนี้ไหมตรงระหว่างช่องหยดอะค่ะคือมันจะเป็นหัวสปริงก็คือจัดให้เขาตรงละกันเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะหยดลงมาไม่ได้นะคะถ้าสมมุติว่า ตัว เชื่อมทางเชื่อมระหว่างข้างบนกับข้างล่างมันไม่ตรงกันอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมันจะหกเลอะเทอะนะเพราะว่ามันเป็นหัวสปริงแบบนี้นะอย่างที่เห็นนะคะ แต่เอาจริงๆเลยว่าถามว่า ร้อนเร็วไหมถือว่าร้อนเร็วนะแค่แบบไม่ถึง10วินาทีเครื่องมันก็เริ่มปุดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนางก็มาของนางเรื่อยๆนะ สำหรับเราแล้วเราถือว่าเรา happy นะเพราะว่า ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบดูมีความแข็งแรงอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถือว่าเราก็ชงใช้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยราคาที่มันจับต้องได้อะค่ะแล้วเราก็ไม่ได้แบบ ชงหลายแก้วเสียบไว้ทั้งวันเราไม่ได้แบบต้องการความ เสริมอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยอยากได้ความง่ายความสะดวกแล้วก็แก้วเล็กๆสำหรับคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ตอบโจทย์เราแล้วเราก็ไปหาที่ Shopee อะไรอย่างเงี้ยค่ะราคาต้นของมันอะคือ990นะแต่ว่าแน่นอนแหละถ้าคุณเข้าไปใน Shopee คุณก็จะเจอสิ่งดีๆมากมายแถมค่าส่งฟรีต่างหาก happy นะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเทให้ดูว่า มันจะใสมันจะเข้มแค่ไหนนะสำหรับการที่เราชงครั้งนี้นะคะ พอน้ำหมดเรียบร้อยนะคะเราก็ปิดไฟสวิตช์ไฟข้างๆอ่ะเนาะ มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เอาดึงออกมาดึงออกมาเอามือเดียวอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคุณ พอดึงออกมาเขาก็หายหยดนะคะ มา ขยับมาสิ นี่นะคะ อุ้ยก็ถือว่าเกือบเต็มกาอยู่นะ ร้อน hot ก็อย่างที่คาดการไว้ถูกต้องแล้วนะคะก็ได้ประมาณ2แก้วนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะก็ ถือว่ารีวิวกาแฟ ดอยช้างอาราบิก้าไปด้วยเลยแล้วกันนะคะขอชิมก่อนนะ หอมมากคุณผู้ชม ดีเลย ถือว่าหอมเข้มข้นใช้ได้เลยนะคะแต่ว่าเราว่า มันน้ำมันเยอะไปนิดนึงสำหรับกาแฟ4ช้อนนะเราก็ต้องคงต้องเลือกเอาว่าเราจะ เพิ่มกาแฟเป็นสักประมาณ6ช้อนหรือลดน้ำมาเป็น400 ml นะคะแต่ทางนี้ทางนั้นกาแฟ อาราบิก้าดอยช้างถือว่าหอมใช้ได้เลยนะคะคั่วดีกลับมา อันนี้ก็เป็นการรีวิวเล็กๆน้อยๆนะคะของเครื่องทำกาแฟนะยี่ห้อ OTTO นะคะถ้าใครสนใจก็ไปหาดูได้ใน Shopee Lazada หรือจะซื้อตรงกับเขาก็เลยก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ตามสะดวกนะจ๊ะอย่างที่บอกไปข้อดีก็คือเล็กกระทัดรัดนะคะแล้วก็ เหมาะสำหรับคนใช้คนเดียวแก้วเดียว2แก้วต่อวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าข้อเสียสำหรับเรานะเราว่าสายมันสั้นไปนิดนึงนะคะแล้วก็อาจจะแบบมีความ พลาสติกเบาๆมันก็อาจจะมีความแบบ ไม่คงทนแข็งแรงแต่ถ้าไม่ถือไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากก็ถือว่าตอบโจทย์แหละสำหรับคนอยู่คอนโดนะคะแล้วยังไงมาเจอกัน ครั้งหน้านะคะดูว่า Kookie Warin อยากรีวิวอะไรอีกนะเจอกันค่ะ